พร้อมแล้วพี่น้อง จุดเตาแล้ว เตายมทูตมื้อนี้ บ่แม่นเตาไร้ควัน มีสองระบบ มื้อนี้จุดเตาดิน พี่น้องจุดแล้ว ควันควบออก ปิดเปียกมันซะก่อน
เตาที่เท่าใดนี่ตา
อันนี้เป็นเตาที่สอง เตาแรกก็บ่ทันได้ผลเต็มร้อยหรอก เพราะว่ามันเตาใหม่
บ่คู่พี่น้องติเตาแรกติ
เตาแรกก็บ่คู่พี่น้อง ตอนนี้ก็สั่งจองล่วงหน้าไว้โลด เอาไปเลย จุดปุ๊บหมดปั๊บเลยเด้
สั่งจองไว้ก่อนยังสิได้แม่นบ่ บ่จองบ่ได้หมดก่อนติ
จองล่วงหน้าไว้เลย อะไรจักสอบ
มาเบิ่งหน้าตาเตา เตาหยังเกาะ
เตายมทูต
เตายมทูต
ยมทูตเด้อ
เตายมทูต เตางบ 0 บาทตินี่
งบ 0 บาท
เตานี้งบ 0 บาทพี่น้อง
อยู่บ้านเผาไร้ควัน มื้อนี้เผาเตายมทูตมื้อนี้
เตายมทูตงบ 0 บาทติ
งบ 0 บาท